สวัสดีค่ะ ฉันคิดถึงเธอทุกวันเปรียบกับน้ำกับน้ำไม่ใหญ่ ฉันคิดถึงเธอทุกวันเปรียบกับน้ำกับน้ำรถไฟ ก็ชอบเธอ ก็เลยบอก เรื่องจริงจึงไม่ยอมเก็บไว้ สนามบอล ที่ว่าใหญ่ แต่ใจเราให้เธอยิ่งกว่านี้ ดูให้ดีสิเยอะนะ เป็นยังไงบ้างคะ ยังมีเสียงอยู่ไหม บอกว่า สักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more พอเลยค่ะ ใจก็ให้อย่างนี้มันค่อยดีหน่อยหนึ่งคำไม่ต้องมีมาเยอะ รักคำเดียวแล้วพอเลย เฮ้ย เป็นยังไงบ้างคะพี่น้องชาวระยอง ห่วงใยแต่เธอแต่เธอไม่เคยรักใครเท่าเธอ ก็คิดคิดถึงเธอเท่านั้นคิดถึงเธอให้ใจเธอดวงใจแต่เธอไม่เคยให้ใครแค่เธอมีใจให้กับฉัน บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาเติมหัวใจหน่อยอย่างนี้มันค่อยดีหน่อยหนึ่งคำไม่ต้องมีมาเยอะ บอกว่า สักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more พอเลยค่ะ อย่างนี้มันค่อยดีหน่อยหนึ่งคำไม่ต้องมีมาเยอะ แค่ยังฟังเข้าใจเลย วู้ ว้าว สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาวระยองทุกๆท่านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยกันหรือยังคะ สุดยอดเลยค่ะ วันนี้นะคะ ยาย่ามาจากละครหนึ่งในซวงค่ะ วันนี้แอบหนีคุณหนึ่งมาค่ะ มีใครได้ดูไหมคะหนึ่งในซวง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับหนึ่งในซวงค่ะ ทุกพุธพฤหัสนะคะ อาทิตย์หน้าสนุกมาก ๆเลย ฝากด้วยนะคะ โอ้ยแป๊บนึงค่ะขอหายใจก่อน คืนนี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะมอบให้พี่ๆน้องๆชาวระยองนะคะ เป็นเพลงที่มาจากใจแน่นอนค่ะยังไงก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆชาวช่องสามขึ้นมาบนเวทีอีกรอบได้ไหมคะ เอาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เจมมา
ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่มีคนตกทางได้เจอ กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้เจอ
ครับผม
ฝั่งนี้ค่ะ เรามาจากเรื่องอะไรคะ
หนึ่งในซวงครับ
หนึ่งในซวง
แย่แก๊งหนึ่งใน
อ่า
ใช่ค่ะ
ซวง
ก็
เฮ้ยนี่
on air
มากันครบเลยนะ
มากันครบ
พี่น้องกันหมดเลย เอ้ยไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่
โอ้ยโทษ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 พันนีใช่ใช่
เราเป็นแฟน
ใช่ค่ะ ก็ on air ทุกวันพุธพฤหัสนะคะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้แต่ละคู่ค่ะ เราจะมีอุปสรรคที่ไม่ไม่เหมือนกันก็ฝากด้วยค่ะ
โอ้
อ่า
ช่วยกันลุ้นและติดตามแต่พ่อแง่แม่งอนน่ารักมากเลยอ่ะเรื่องนี้